วันแรกของมหกรรมถือศีลกินเจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ค่ะ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ต้อนรับพี่น้องของเรานะคะ ด้วยสายฝน ดูสิคะลูกค้าของเราเปียกปอนกันไปหลายคนเลยค่ะ แต่ก็ทุกคนก็ยังสู้นะคะ ด้วยแรงศรัทธา ด้วยสายสุขภาพ แล้วก็ด้วยเหตุผลต่างๆ ที่ทำให้ลูกค้าเลือกมาที่อุทยานบุญนิยมแห่งนี้ค่ะ กับข้าวตอนเช้านะคะ ก็เริ่มออกมาตั้งแต่ หกโมงเช้า ดูสิคะพล่องไปเยอะเลยค่ะไม่ถึงนี่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่เปิดร้านก็คือ หกโมง ตอนนี้ก็คือประมาณ หกโมงครึ่งค่ะ อาหารของเราก็มีมากมายหลายชนิดนะคะ เรียกว่าเป็นอาหารสี่ภาค เป็นอาหารนานาชาติได้เลยค่ะ ข้าวราดแกงหนึ่งอย่างอยู่ที่ สิบห้า บาท สองอย่าง ยี่สิบ บาท แล้วก็ถ้า สาม อย่าง ยี่สิบห้า บาท ต้องขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากเลยนะคะ ที่นำภาชนะส่วนตัวมา ต้องขออนุโมทนาสาธุจริงๆค่ะ ที่ได้ช่วยกันรักษาโลกใบนี้ลดลดโลกร้อนค่ะ ดูสิคะ เจ็ดโมงกว่าแล้วฝนก็ยังไม่หยุดตกค่ะ ตกมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ สงสารลูกค้าจังเลยค่ะ แม่ค้าต่างๆเปียกปอนไม่เป็นไรนะคะ แต่เห็นลูกค้านะคะ ทั้งจอดมอเตอร์ไซค์ก็ต้องแช่น้ำ บางท่านเห็นไหมคะ ถอดเกิบเลยค่ะ เท้าเปล่าก็เดินลุยมาซื้อของ ก็ยังมาซื้อกันอยู่เลยนะคะ ก็ขออนุโมทนากับลูกค้าจริงๆค่ะ อ่า เราวับมาที่ในร้านค้ากันบ้างค่ะ ว่าเช้านี้วันแรกมีอะไรขายบ้าง มีอะไรที่จะแนะนำท่านที่จะมาเป็นลูกค้าที่อุทยานบุญนิยมกันบ้างค่ะ ข้าวแกงนะคะ ก็มันจะมีบางส่วนที่แพ็คไว้แล้วแล้วก็ท่านก็หยิบไปได้เลย นอกจากหน้าตู้ที่ท่านจะรับประทานที่นี่ก็แจ้งนะคะ แจ้งทีพ่อให้แม่ให้ที่จะเตรียมราดให้อยู่แล้ว มาที่แผนกก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ โอ้โห เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ ท่านใดมาที่อุทยานบุญนิยม น้อยท่านนะคะ ที่จะไม่หยิบก๋วยเตี๋ยวหลอด จะอร่อยหรือไม่อร่อยยังไงก็ท่านต้องลองเอาดูนะคะว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ทำไมทำได้ทุกปี แล้วก็แทบไม่พอเลยนะคะ ในแต่ละปี อีกที่หนึ่งค่ะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวปีนี้นะคะ มีความพิเศษค่ะ ก็คือมีอยู่สามชนิดนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแห้ง แล้วก็น้ำใส ซึ่งน้ำซุปนะคะ ก็ถือว่าเป็นน้ำซุปที่ไร้สารพิษจริงๆค่ะ จะไม่มีผงชูรสนะคะ จะไม่มีสารปรุงแต่งใดๆค่ะ รวมถึงแผนกใกล้ๆกันนะคะ ก็คือแผนกส้มตำค่ะ มีทั้งตำไทย ตำลาว ที่นี่เช่นกันนะคะ ปลาร้าก็มีค่ะ แล้วเป็นปลาร้าถั่ว หรือว่าปลาร้าธัญพืช ก็คิดว่า โอ้โห หลายคนบอกว่ามาอีสาน มากินเจ โอ้ แต่โดยเฉพาะเจที่ใส่ปลาแดกเป็นจังได อ่า เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก็ให้ท่านดูรัวๆไปเลยนะคะ โอ้เห็นแล้วก็หลายคนบอกว่าไปที่อื่นจะไม่ค่อยได้กินนะคะปลาร้าแบบว่าแซ่บถึงใจ ถ้าเกิดว่าต้องการรสที่ท่านต้องการยังไงก็บอกได้นะคะเราจะมีแม่ค้าจากเครือแห่กสิกรรมไร้สารพิษซึ่งสับเปลี่ยนมาบริการลูกค้าอยู่แล้วค่ะจะเอาเผ็ดจะเอานัวจะเอารสชาติยังไงเนี่ยบอกได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกคนยินดีเต็มใจตั้งใจบริการกันอยู่แล้วค่ะโอ้โหเห็นแล้วนั่นนะคะบางคนน้ำลายสอแล้วค่ะเห็นตำอันนี้จะเป็นตำไทยนะคะถ้าตำลาวก็จะใส่ปลาร้าเข้าไปซึ่งปลาร้าก็ไม่ต้องห่วงเรื่องพยาธิเลยค่ะเพราะเป็นปลาร้าสุกที่ทำจากธัญพืชจะรสชาติเป็นยังไงต้องแวะแผนกส้มตำนี้ค่ะกินกับผักกันจองกับผักบุ้งที่เราปลูกกันเองนะคะแหม่แซ่บอีหลีนะคะ มาต่อกันที่แผนกน้ำธัญพืชตอนเช้าค่ะลูกค้าจะนิยมมากก็มีทั้งซุปผักซุปฟักทองซุปธัญพืชน้ำเต้าหู้หวานน้ำเต้าหู้จืดมีหมดค่ะ รวมถึงอาหารพิเศษนะคะข้าวผัดแหนมข้าวผัดเต้าหู้กับเห็ด หลายคนก็จะแพ็คไปที่ที่ทำงานบ้างนะคะเพราะว่าอาจจะเผื่อตอนเที่ยงด้วยอันนี้จะเป็นข้าวข้าวผัดธัญพืชนะคะ จะมีธัญพืชใส่เยอะแยะมากมายอันนี้ก็หลายคนนะคะลูกค้าชอบข้าวหน้าเป็ดเจ ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงเจทั้งหมดก็เตรียมบริการลูกค้าค่ะก็เป็น โดยเฉพาะเมนูนี้นะคะเด็กๆแล้วก็วัยรุ่นก็ชอบกันค่ะเพราะว่าน้ำซอสน้ำจิ้มรสชาติแซ่บแซ่บอีหลีเหมือนกันนะคะบางคนก็เอาเนี่ยค่ะเอาเฉพาะโปรตีนไปกินกับส้มตำก็มีค่ะแผนกของหวานของเรานะคะไม่มีไม่มากค่ะแต่ว่ารสชาติไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่า กะทิของเราค่ะกะทิของเราใหม่สดทุกวันค่ะ รวมถึง ต้มถั่วเขียวใส่ขิงโอ้โหรับรองนะคะรสชาติดี มีคุณภาพด้วยค่ะมาดูใกล้ๆกันนะคะก็จะเป็นแผนก อาหารพิเศษเช่นกันค่ะ มีทั้งหมี่กะทินะคะหมี่ซั่ว ซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนค่ะวันแรกๆก็จะชอบกินหมี่ซั่วนะคะเพราะว่าถือว่า มีความเชื่อว่าจะทำให้สุขภาพดีอายุยืนค่ะ อ่า นี่หมี่กะทินะคะ หมี่กะทิอาหารกะทิที่นี่ไม่ต้องห่วงจริงๆนะคะกะทิก็คือมะพร้าว กว่าเกือบ สามพัน ลูกค่ะมาจากราชบุรีปลูกแล้วก็ รอให้แก่จัดแล้วก็มางานนี้โดยเฉพาะค่ะเพราะฉะนั้นเมนูที่มีมะพร้าวนะคะรับรองหวานมันอร่อยแน่นอนค่ะนี่จะเป็นราดหน้านะคะ ราดหน้าเส้นใหญ่ราดหน้าเราไม่ต้องกินคะน้าก็ได้นะคะเรากินพืชผักที่ไร้สารพิษก็จะเป็นอย่างอื่นแทนเป็นกวางตุ้งเป็นผักกาดผัดซีอิ๊วค่ะ อาหารอิตาเลียนก็มีนะคะท่านผู้ชมค่ะมักกะโรนีผัดค่ะ โดยแผนกอาหารพิเศษเนี่ยนะคะ ป้าดาวนาก็มีทีมงานศิษย์เก่า แล้วก็นักเรียนสัมมาสิกขา แล้วก็นักศึกษาอาชีวะ ช่วยกันพรึบพร้อมค่ะ เพราะว่าหลายเมนูจริงๆนะคะ ต้องให้หลายๆคนต้องช่วย อันนี้จะเป็นขนมจีนค่ะ มีทั้งน้ำยากะทิ แล้วก็น้ำยาใต้ค่ะ นะคะ นี่นะคะ ขนมจีนใกล้ๆกันค่ะ ก็เป็นกระเพาะปลาเจค่ะ โอ้โห แทบจะไม่เห็นน้ำเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชมคะ จะเห็นแต่เนื้อทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โห เนื้อก็มีทั้งมะพร้าว แล้วก็เส้นมะละกอ มีทั้งข้าวโพด มีเห็ดต่างๆค่ะ ตรงข้ามกันนะคะ ตรงข้ามกันก็ท่านใดที่ชอบกินข้าวเหนียวหรือข้าวต้มยามเช้าก็ซื้อไว้ตอนเช้าได้นะคะ มีของทอดเป็นหมูแดงเจกรอบบ้าง มีโปรตีนกรอบบ้างค่ะ ปีนี้นะคะ เรียกว่าเป็น signature ใหญ่เลยค่ะ สำหรับกระทะ ของกระยาศาสตร์นะคะ กระยาศาสตร์ที่ ลุงตู่กับป้าอ้อยนะคะ แม่ครัวใหญ่สองท่านเนี่ย ยกกระทะใหญ่นะคะ มากวนอยู่ที่หน้าร้านกันเลยค่ะ ขอบอกเลยนะคะ โอ้โห ใหม่สดทุกวัน สอบถามนะคะว่ากวนวันหนึ่งสี่ห้า สี่ห้าครั้งเลยละค่ะ แล้วครั้งหนึ่งก็เยอะๆ ถามว่าหมดไหมคะ หมดค่ะ หมดทุกวัน เพราะว่า ทั้งข้าวตอก อุดวัตถุดิบต่างๆเนี่ย คั่วเอง ทำเองใหม่สด ตั้งแต่ข้าวตอก ข้าวพองต่างๆนะคะ แล้วน้ำตาลก็เคี่ยวใหม่ เพราะฉะนั้นลูกค้ามาเห็นก็ชิมได้นะคะ ราคาก็ถูกค่ะ ถุงเล็กจะอยู่ที่ ยี่สิบบาท ถุงใหญ่แพงสุด แต่ว่าถูกมากเลยนะคะ ก็อยู่ที่ ห้าสิบบาทค่ะ มาถึงน้ำนะคะ น้ำดื่มที่บริการก็จะมีน้ำสมุนไพรต่างๆค่ะ เราจะไม่มีน้ำอัดลมนะคะ จะมีน้ำสมุนไพรกับน้ำน้ำดื่มบ้านราชค่ะ ซึ่งน้ำดื่มบ้านราชที่บ้านราชผลิตเองนะคะ น้ำแซบอีหลีอยู่ที่ราคาขวดละห้าบาท แล้วก็น้ำดื่มย่านางใบเตยก็อยู่ที่สิบบาทค่ะ แพงขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่ากระบวนการ ผลิตนั้นมีการซับซ้อนมากขึ้น เสร็จแล้วค่ะ หลังจากจับจ่ายใส่ตะกร้าใส่ถาดมาแล้ว ก็มาจำหน่าย แล้วก็มาชำระที่จุดเดียว ชำระเงินจุดเดียวที่บริเวณแคชเชียร์ ก็สามารถชำระได้เงินสด หรือว่าจะโอนสแกนก็ได้ค่ะ อิ่มบุญนะคะ อิ่มใจที่อุทยานบุญนิยมต้องมากินเจที่นี่นะคะ ทุกคนยินดีเต็มใจตั้งใจบริการจริงๆค่ะ เพราะว่าเราถือว่างานนี้นะคะ เป็นงานมหากุศล มหาทานที่ยิ่งใหญ่ ปลดปล่อยชีวิตสรรพสัตว์ทั้งปวงค่ะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูกันอีกนะคะ ว่ามีแผนกไหนที่น่าสนใจสำหรับมหกรรมถือศีลกินเจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ